Civic FE ดูคลิปนี้ไว้จะได้ไม่เสียตังค์ สี่พัน กว่าบาทเพราะที่ปัดน้ำฝน นี่นะครับ ใครขับรุ่นนี้อยู่นะครับ Civic FE ตั้งแต่ปี ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับผมดูคลิปนี้ไว้เลยครับ ไปดูเลยครับที่ปัดน้ำฝนราคา สี่พัน จริงไหมครับผมนี่ไปดูเลยครับนี่ที่ปัดน้ำฝนรุ่นนี้ครับพิเศษนิดนึงครับเห็นไหมงัดขึ้นมาติดฝากระโปรงหน้าเลยเห็นไหม ง้างขึ้นไม่ได้นะครับผมเนี่ยถ้าไปเจอเด็กปั๊มหรือว่าเราเช็ดกระจกเองนะครับเราจะมักจะแบบงัดขึ้นแล้วก็เสยขึ้นนะครับอาจจะทำให้แกนตรงนี้มันหักได้เลยนะให้ดูฝั่งนี้เห็นไหมงัดขึ้นติดนี่เลยเห็นไหม งัดขึ้นแค่นี้นะครับเช็ดกระจกไม่ได้นะครับ ไปดูวิธีกันว่าเขาเอาขึ้นยังไง ขั้นตอนที่หนึ่งครับกดปุ่มสตาร์ทหนึ่งครั้งโดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ นี่ แบบนี้เลยครับหรือเป็นจังหวะที่เพิ่งดับเครื่องสดๆร้อนๆนะครับเนี่ยเพิ่งดับเครื่องแบบนี้เลยนะครับขั้นตอนที่สองครับงัดก้านปัดน้ำฝนขึ้นค้างไว้แบบนี้ครับ นี่ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยครับขั้นตอนที่สามครับงัดขึ้นตามได้ปกติเลยครับนี่นะ ก็จะไม่ทำให้แกนมอเตอร์ปัดน้ำฝนมันหักนะครับผมนี่เลยก็สามารถเช็ดกระจกได้ตามปกติเลยครับส่วนวิธีเอาลงนะครับผมก็กดปุ่ม สตาร์ท นะครับสองครั้งให้ไฟเข้าเครื่องปกติครับแล้วก็งัดขึ้นหนึ่งครั้งแค่นั้นเองแบบนี้เลยครับก็ลงเรียบร้อยครับผมสำหรับใครที่ขับ Civic FE อยู่นะครับผมก็ใช้วิธีนี้นะครับผมเวลาที่จะเช็ดกระจกล้างรถนะครับผมใช้วิธีนี้เลยจะช่วยถนอมหรือว่าช่วยรักษาแกนมอเตอร์ปัดกระจกให้คุณได้นะครับผมไม่งั้นถ้าเปลี่ยนทีนึงนะครับ สี่ห้าพันเลยนะ